สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันเนี้ยค่ะ หนิงจะมาฝากกาแฟ ทำแบบกาแฟโบราณของประเทศเวียดนามเลยนะคะ เขาเรียกว่ากาแฟฟาฟินจิงเท้าเวียดนาม ภาษาเวียดนามนะคะ ก็คือกาแฟฟาฟินค่ะ เหมือนที่แบบว่าอะไรคนโบราณใช่ไหมสมัยโบราณถึงตอนนี้เขายังใช้ได้นะคะ อันนี้คือหนิงแก้วใสๆแบบนี้ให้เห็นนะคะ ก็คือมันจะมีตัวเนี้ยค่ะ อันนี้นะคะ หนิงก็ไปซื้อมาค่ะ ไปซื้อมาแบบว่าเป็นชุดแบบนี้เลยนะคะ นี่มันก็จะมีเป็นของมียี่ห้ออยู่นะคะ ที่กาแฟค่ะ กาแฟเนี่ยค่ะ หนิงก็ซื้อมาเป็นแบบว่า ที่บ้านเราอย่างเงี้ย มันก็คือเหมือนกาแฟที่มียี่ห้ออยู่เลยนะ ติดอันดับอยู่ที่ประเทศเวียดนามเหมือนกันนะคะ อันดับหนึ่งค่ะ ก็คือ ไม่รู้หนิงพูดผิดหรือเปล่าก็ขอโทษนะ นี่มันจะมีตัวกรองแบบนี้นะ เป็นรูๆแบบนี้ค่ะ หนิงเพิ่งไปล้างมาเนาะ ข้างในนี้ไม่มีอะไร มันจะมีแบบนี้นะคะ นี่ มันจะมีแบบนี้เนาะ ให้เราแบบว่าขันตัวเนี้ยเข้าไปในนั้นกาแฟนะคะ หนิงก็ใส่แบบนี้นะ กาแฟใส่เข้าไปเลยค่ะ เราชอบประมาณไหนเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาไปช้อน เอาช้อนมา มาค่ะ เดี๋ยวนี้จะตักนะ ตักกาแฟใส่ในนี้เลยค่ะ กาแฟหนิงหกแล้วอ่ะ น้องคนหนึ่งนะคะ น้องคนสวยนะคะ นี่ น้องคนสวยบอกว่า พี่หนิงชงกาแฟแบบโบราณให้ดูหน่อย เราก็กดแบบนี้แล้วใช่ไหม ปกตินะ คือเมื่อก่อนจะใส่ถ้วยแบบนี้ค่ะ หนิงก็คือจะมีตัวนี้นะคะ กดเข้าไปค่ะ กดให้มันแน่นหน่อยเนาะ แน่นนิดนึง ก็มาใส่ตรงนี้นะคะ เลอะเทอะเละเทะไปหมดละหนิงเอ้ย แป๊บหนึ่งนะ มาขั้นตอนนี้เลยค่ะ หนิงกาแฟใส่เข้าไปแล้วใช่ไหม กาแฟที่เขาบดมาเรียบร้อยนะ หนิงซื้อมาค่ะ ซื้อมาที่ร้านเนาะ ปกติเราก็ซื้อของมียี่ห้อนิดนึงนะคะ ก็ตัวนี้นะ เราก็จะกดเข้าไป ก็เอาน้ำร้อน เพราะว่าหนิงอ่ะ ไม่ เอาน้ำร้อนใส่เข้าไป ก็จะเอาน้ำร้อนนะคะ ใส่เข้าไปค่ะ ให้มันเต็มตรงนี้นะ เห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวกาแฟค่ะ จะค่อยๆหยดลงมาข้างล่างนี้นะคะ ตอนนี้กาแฟค่ะ กำลังจะแบบว่าพองตัวนะ คือแบบนี้ค่ะ มันจะเหมือนกาแฟโบราณเลยนะคะ จริงๆ เขาชงกันแบบนี้นะ ก็คือกาแฟฟาฟิน เวียดนาม เขาจะเรียกกันแบบนี้เนาะ ฟาฟินก็คือเหมือนคนแก่ คนมีอายุ หรือว่าคนรักษาสุขภาพเนี่ยค่ะ เวลาเขาดื่มกาแฟแบบนี้ใช่ไหม ก็เขาก็ไม่ใส่น้ำตาล บางคนก็ใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ แต่หนิงไม่ใส่น้ำตาลนะ ขันไม่แน่น กดไม่แน่นเท่าไหร่ น้ำร้อนค่ะ เติมเข้าไปเลย เห็นไหม กาแฟก็จะหยดแบบนี้นะ กาแฟเนี่ยค่ะ เขาบดมาเรียบร้อยให้หนิง นี่ ตอนนี้กาแฟก็จะหยดแบบนี้ หยดแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเราไปที่ร้านกาแฟค่ะ เขาก็ฟาแบบนี้ให้เรานี่แหละ ก็สมัยนี้ก็บางที่เขาก็มีเครื่อง มันก็มีเครื่องหมด แต่ว่าก็ยังเขาเรียกว่ากาแฟแบบนี้ กาแฟโบราณเนี่ยค่ะ ที่สมัยก่อนคนเวียดนามเขานะ ถึงตอนนี้อะค่ะ เขาก็ยังวิธีฟากาแฟของเขาก็คือแบบนี้อยู่เหมือนกันนะคะ แต่มันก็จะมีเครื่อง มันจะฟาอะไรแล้วแต่กาแฟแบบไหนอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่าสมัยก่อนจริงๆ หรือว่าคนที่แบบโบราณเขาดื่มกาแฟก็ประมาณนี้นะคะ กาแฟฟาฟินเวียดนาม ก็คือกาแฟ เราชงกาแฟแบบโบราณ นี่น่าจะเป็นโบราณแบบนี้เลย น้ำจะหยดลงมาแบบนี้นะ ตัวเนี้ยค่ะ ก็คือจะมีกาแฟ มันกลัวมันจะติดยี่ห้อหรือเปล่าไม่รู้ ยี่ห้อนี้ไม่รู้เขาโฆษณาใน Facebook ไหม ก็ยี่ห้อเนี้ยค่ะ มันก็ขึ้นชื่อ ที่เวียดนามเหมือนกันนะคะ ที่นี่เขาจะชอบดื่มกาแฟนี้ค่ะ หนิงก็ซื้อมาทั้งหมดของเขาหมดเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะ กาแฟหนิงนะคะ ก็จะหยดลงมาเนาะหยดลงมาใกล้หมดแล้วนะ คือเราเติมน้ำร้อนเข้าไปในเนี้ยค่ะ ประมาณ2ครั้งครึ่งเองนะ2ครั้งหรือว่า3ครั้งค่ะ2ครั้งก็ยังยิ่งดีนะคะ2ครั้งพอละค่ะ เราเติมน้ำร้อนนะ เราไม่ต้องเติมเยอะ กาแฟแบบนี้ค่ะ เชียสนะ กาแฟดำร้อนแบบนี้เนาะ นี่เป็นน้ำเปล่าค่ะ ไม่ใส่นม ไม่ใส่น้ำตาล ดื่มก่อน ดื่มก่อน ไม่รู้กาแฟจะหยดไหมเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวกาแฟจะหยดลงไปแน่เลย สวัสดีค่ะ ตอนนี้กาแฟหนิงนะคะ หยดลงไปแล้วค่ะ เห็นไหม หยดลงไปหมดแล้วนะ นี่ ก็ไม่มีกาแฟอยู่ ไม่มีน้ำร้อนอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ นี่เมล็ดกาแฟข้างล่างนี่ค่ะ เขาบดมาละเอียดให้หนิงแล้วเนาะ ตอนนี้มาดื่มกาแฟกับหนิงค่ะ ก็คือดื่มแบบนี้นะ เชียสค่ะ กาแฟนี้นะคะ มันจะรสชาติแบบไหนรู้ไหม ออกขม หอมมาก หอมกาแฟมากค่ะ รสชาติออกขมเสร็จแล้วก็มันจะเฝื่อนนิดๆนะคะ อ๋อ หนิงลืมเอากาแฟมา เอามะนาว เดี๋ยวมะนาวมาให้ ตอนนี้นะคะ หนิงเอามะนาวค่ะ ใส่เข้าไปนิดนึงเนาะคะ เพิ่มความวิตามินซี เพิ่มวิตามินซีเสร็จแล้วก็ลดความฝาดความขมของกาแฟของเรานะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ แน่ เชสนะ นี่ก็คือกาแฟดำใส่มะนาว เชียส สีก็จะเปลี่ยน จากดำนิดนึงก็คือไม่ค่อยดำแล้วค่ะ ขมอ่ะ ดื่มกาแฟดำแบบนี้ค่ะ ดีต่อร่างกายของเรานะคะ เวลาตอนเช้าๆค่ะ เวลาดื่มใช่ไหม ที่ดีที่สุดก็คือ 9:30 ถึง 11:30 นะคะ กาแฟดำแบบนี้ค่ะ มันจะแบบไปดีท็อกร่างกายของเรานะคะ ให้มันแบบตอนเช้าๆค่ะ ก็คือจะถ่ายมันหนักถ่ายเบาคือถ่ายถ่ายถ่ายให้มันเสร็จนะคะ เวลาเราดื่มกาแฟแบบนี้ค่ะ คาเฟอีนนะคะ อยู่ในร่างกายของมนุษย์ของเรานะคะ 10 ชั่วโมงนะคะ ก็คือเวลาเราตื่นเช้าๆอ่ะยังไม่ต้องดื่มเลยค่ะ มันต้องแบบว่าเว้นระยะ 2 ชั่วโมงถึงจะดื่มได้นะคะ ถึงตอนนั้นคือคอเลสเตอรอลของเราตกแล้วค่ะ ก็คือดื่มคาเฟอีนเข้าไปเลยนะคะ ขม ขมก็อร่อยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีนะคะ ขอให้ทุกท่านค่ะ มีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรง คิดเงินให้ได้เงิน คิดทอง